คอนเซปต์ที่เรียกว่าการลงทุนแบบถัวเฉลี่ย หรือ ดี ซี เอ Dollar Cost Average นะครับ สมัยตอนที่ผมยัง ทำงานแบงก์อยู่ในห้องค้าที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับ เวลาเราช่วย บริษัทที่เป็นบริษัทพลังงานใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารความเสี่ยงทางด้านค่าเงิน ไม่ว่าจะเป็นการบริหารความเสี่ยงทางด้านราคา commodity เนี่ย strategy หรือยุทธศาสตร์ที่เราใช้บ่อยที่สุดแล้วได้ผลมากที่สุดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขาซื้อหรือขาขายเนี่ย คือการค่อยๆทยอยทำนะครับ บางทีเรามี fundamental idea หรือเรามีความคิดว่าการลงทุนแบบนี้ดีสินทรัพย์อันนี้เป็นประเภทที่ดีที่จะซื้อหรือจะขายเนี่ย แต่เราไม่มีแบบลูกแก้วมานั่งทำนายเหมือนเป็นหมอดูใช่ไหมครับ เราไม่สามารถบอกได้ว่า เอ้ย วันนี้มันต่ำที่สุดแล้ว หรือวันนี้มันสูงที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาอย่างเดียวสำหรับคนทั่วๆไป หรือแม้แต่กระทั่งนักลงทุนรายใหญ่อย่างเงี้ย คือการ ค่อยๆลงทุนแบบถัวเฉลี่ยนะครับ ซึ่งการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยในระยะยาวเนี่ย มันจะทำให้การขึ้นลงของราคาหรือความผันผวนในระยะสั้นเนี่ยถูกขจัดออกไป เพราะเราค่อยๆเฉลี่ยเงินที่เราเอามาลงทุนในสินทรัพย์นั้นๆนะครับ การจัดการให้เหมาะสมเนี่ยมันก็อาจจะสามารถช่วยได้โดยที่เรามาจับแมทช์กับเวลาที่เรารายได้เข้ากระเป๋าใช่ไหมฮะ สมมุติว่าเป็นเงินเดือนจัดระเบียบของเราว่าส่วนหนึ่งของรายได้เราเอาไปลงทุน มันก็จะเป็นการแมทช์ทั้งเรื่องรายได้ที่เราเข้ามากระแสเงินสดของตัวเราเอง แล้วก็เป็นการเฉลี่ยกับราคาสินทรัพย์ที่เราเอาไปลงทุนด้วยนะครับ ดี ซี เอ หรือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยเนี่ยนะครับ ก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์สำคัญของตัวแอปพลิเคชัน odini ซึ่งเราภูมิใจนำเสนอมาก แล้วก็ทีมงานพัฒนาเนี่ยก็ใช้เวลาในการพัฒนาฟีเจอร์นี้นานมากนะครับ กว่าที่จะทำให้ออกมาได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นฟีเจอร์ที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่สามารถเอา benefit มาให้กับนักลงทุนได้อย่างแท้จริงครับ